วัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนตุลาคมนะคะ เรื่องของการทำนายพี่ทำนายผ่านหน้าไพ่ตามความรู้สึกที่พี่รู้สึกผ่านหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าใครฟังแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคุณให้ปล่อยผ่านนะคะ นั่นแสดงว่าไพ่ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณ energy ไม่ตรงกับคุณก็ปล่อยผ่านไม่ต้องซีเรียสกันนะคะ อ่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องราวที่พี่จะพูดต่อไปที่ทุกคนคิดสลับไปสลับมาได้นะ ไพ่ใบแรกเขาออกมา King of Swords ค่ะ สามไม้นะคะ ใบที่สอง หนึ่งไม้ค่ะ Energy ทางไกลสูงมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎ Judgment นี่บางคนเพิ่งจะเป่าประกาศ คบการคบกัน เพิ่งจะเป่าประกาศการแต่งงานกัน ใดๆ10 เหรียญ โอ้ไพ่ Energy ดีค่ะ 5 ถ้วย บางคนมีแฟนต่างชาตินะThe Fool อีกใบหนึ่งคือ Queen of Wands โอเค พี่หญิงขอเริ่มที่คนมีคู่นะคะ <coughs> Energy ของชาวกรกฎในเดือนตุลาคมนะคะ มองว่าเป็น Energy ของคู่ที่อยู่ทางไกลสูงมากๆนะคะ สูงมากๆ ไม่งั้นก็เป็น Energy ของคนที่เพิ่งพี่หญิงพูดไปตั้งแต่แรก เพิ่งจะเป่าประกาศแต่งงาน เป่าประกาศในที่นี้หมายถึง ก็เป่าประกาศนั่นแหละเนาะ การแต่งงาน หรือการออกสื่อให้คนรับรู้ว่าเราเป็นแฟนกันนะ เราคบกันนะอย่างเปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในระดับที่เป็นเลเวลที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้น มันเหมือนมีการเริ่มต้น อย่างเช่นผมว่าเราคบกันโดยเมื่อก่อนคุณอาจจะได้ดูคลิปในสถานะไม่ชัดเจน แต่ในเดือนนี้กลายเป็นแฟนกัน มีการพูดคุยตกลงกันนะคะ เนี่ย judgment เกิดขึ้นกับ6ไม้ ก็คือน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างคบกันมานานแล้วนะคะ ไม่ว่าคู่ไหนก็ตาม คบกันมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องเป่าประกาศให้คนได้รับรู้ มันอาจจะไม่เป็นการเป่าประกาศที่ฉันคบมีแฟนแล้วนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าไม่ได้ คือมีสถานะเกิดขึ้นแล้วอะในระดับเลเวลที่สูงขึ้น ประมาณนั้น คนที่ คบกันมานาน ก็ พูดไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อที่จะทำการแต่งงานสู่ขอกันทำพิธีทางศาสนาอะไรใช้ชีวิตอะไรก็ว่าไปนะคะเป็นลักษณะเช่นนั้นทีนี้สำหรับคนที่มี energy ในลักษณะของคนทางไกลพี่มองว่าอดีตที่ผ่านมามันมีการเดินทางมาหากันและมีการเดินทางมาใช้เวลา อยู่ร่วมกันในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันจิปาถะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะเป็นการตกลง ในชีวิตว่าเราจะทำยังไงกันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะมีการพูดคุยกันแล้วมีการตัดสินใจในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตของคุณสองคนนะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวหรือคุณกำลังคบกันเป็นแฟนก็ตามแต่ในณปัจจุบันคนที่อยู่ทางไกลก็โอเคกลับไปใช้ชีวิตทำงานในรูปแบบของการรับผิดชอบของแต่ละบุคคลใช่ไหมคะมันก็มีการรอคอยกันเกิดขึ้นอีกเป็นไพ่ณปัจจุบันคือสามไม้การรอคอยคนทางไกลหรือณตอนนี้คุณมีการพูดคุยกันว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะหรือพัฒนาในเรื่องของการทำบ้านเพิ่มขึ้นทำนู่นทำนี่เพิ่มขึ้นนะคะไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวแต่เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันที่มันมีสามารถจับต้องได้เกิดขึ้นนะคะมันก็จะมีการพูดคุยเพื่อการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะทีนี้ในอนาคตได้ไพ่10เหรียญโอ้โหสมบูรณ์ค่ะคนไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่งงานนี่แหละคนไม่เคยเจอพ่อแม่ก็จะพากันไปเจอพ่อเจอแม่นะคะ มันเป็นความรู้สึกเช่นนั้นในความรู้สึกของคุณพี่ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างให้อิสระซึ่งกันและกันนะ เป็น The Fool ให้อิสระซึ่งกันและกันแต่ถ้าคู่ไหนที่แบบว่าไม่ได้อิสระขนาดนั้นก็คือไพ่อาจจะบอกว่าคุณอยาก จะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าให้อิสระซึ่งกันและกันมากกว่าที่จะเป็นคู่ที่ไม่ได้ติดกันจ๋าว่าฉันจะต้องไปด้วยกันตลอดเวลาฉันจะต้องเห็นเธอตลอดเวลาต้องโทรมารายงานตลอดเวลาประมาณนั้นแต่เป็นคู่ที่แบบ The Fool ก็คือ ถ้าเธอไปทำงานอีกคนนึงอยู่อีกที่นึงก็คือให้อิสระอะค่ะให้เขาเรียกว่ามันมีความ private ของแต่ละบุคคล ในความรู้สึกของคุณมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำนะคะบางคนอาจจะอยากจะเริ่มทำงานอาจจะอยากจะเก็บเงินไปท่องเที่ยวต่างประเทศอยากจะใช้เวลา เดินทางร่วมกันเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของ เขาเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณได้พูดกันแล้วอยากจะทำร่วมกันก็ได้บางคนพูดกันว่าอยากจะทำกิจการนี้ร่วมกันเริ่มต้นทำกิจการครอบครัวนะร่วมกันอะไรเงี้ยลงทุนด้วยกันได้หมดเลยนะคะอันเนี้ยนะคะ คนในความสัมพันธ์ของคุณมีชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนแล้วก็มีชาวราศีเมษมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์อาจจะเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งก็ได้ ทีนี้ ปัญหาของคุณมี5ถ้วยอย่างเดียวเลย แล้วเป็นในตำแหน่งปัญหาด้วย5ถ้วยคือ1คือความรู้สึกที่มันไม่มั่นใจ 1ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเช่นว่าถ้าอยู่ทางไกลกันนะคะ ความคิดถึงไพ่ถ้วยคือความรู้สึกรู้สึกคิดถึงรู้สึกคิดถึงอดีตอยากให้เขามาหาจนขาดความมั่นใจก็ได้ทำให้เราทุกข์ทำให้เราเศร้าเนี่ยบางทีคุณอาจจะมีในชีวิตจริงของคนเราอะถ้าอยู่คนละที่ใช่ไหมเวลาเรามีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการกำลังใจแล้วมันไม่สามารถที่จะจับต้องลูบหัวกอดกันได้เนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้คุณรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจอะว่า อยากจะแบบมีคนมาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหงาบ้างในบางครั้งนะคะอันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้น อยากจะให้มองอะไรในแง่บวกมากกว่าเพราะว่าไพ่5ถ้วยมันเป็นการมองในแง่ลบนะคะมองในแง่ลบให้คิดถึงสิ่งดีๆอย่าไปคิดถึงสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะความคิดถึงสร้างแรงบันดาลใจให้เรามีแรงสู้ต่อไปดีกว่าที่จะมาคิดถึงแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับโอ๊ยเมื่อไหร่เขาจะมารอคอยจนเศร้าอ่ะอันนี้ไม่เอาไม่ดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางสูงมากๆในเดือนตุลาคมบางท่านกำลังรอคอยการเดินทางแต่พี่หญิงว่ามันมีโอกาสได้เดินทางนะคะมีโอกาสแต่มันอาจจะไม่ใช่เดือนตุลาคมก็ได้อาจจะเป็นเดือนต่อๆไปอ่ะไกลได้ถึงต่างประเทศบางคนกำลังทำวีซ่าใช่ไหมไปอยู่ต่างประเทศไปแต่งงานต่างประเทศทำไมพี่ถึงพูดไพ่10เหรียญมันขึ้นนะคะ10เหรียญมันคือการพื้นดินมันคือไพ่ดินแล้วก็เป็นการสร้างครอบครัว สร้างบ้านใหม่สร้างครอบครัวใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะเนี่ยรอคอยวีซ่าอะไรเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวคุณจะได้ไปแล้วคุณก็จะได้ ไปเริ่มต้นใหม่ในดินแดนที่ใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่รอคอยเรื่องการเดินทางต่างประเทศนะ นอกนั้นพี่หญิงก็ประมาณนี้นะคะไม่ยาวกว่านี้แล้ว โอเคค่ะเป็นอะไรที่โอเคมากๆสำหรับหน้าไพ่ในเดือนนี้ทีนี้สำหรับไม่ขอเปิดวิสเตอร์แล้วก่อนนะคะ ไพ่ใบที่1 New Love ว้าว New Love ของพี่หญิงว่ามันเป็นลักษณะของ เปลี่ยนระดับเหมือนที่พี่พูดไปตั้งแต่แรกเลยถ้าทุกคนฟังมาตั้งแต่แรกมันเหมือนกับ New Love นี่แหละเหมือนเราคบกันมานานมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเลเวลอะนะคะเช่นเดียวกันกับ New Love นะทำทุกวันให้เป็น New Love ค่ะ ใบที่2 I love you ไม่ต้องบอกเลย I love you มีคนจะบอกว่าฉันรักคุณนะคะเรารักกันถ้าคุณไม่รักกันพี่ว่าไพ่ไม่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเขาอยู่กับคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะมี อดีตเคยเป็นยังไงเคยทะเลาะหรือเคยอะไรบาดหมางอะไรกันหรือเคยใดๆก็ตาม The Emperor เขาจะอยู่กับคุณตรงนี้เสมอความเป็นครอบครัวมันยังอยู่ค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันอยู่แยกกันหรือยังไงใดๆแต่ความเป็นครอบครัวความรับผิดชอบแบบมันยังคงอยู่ด้วยกันนะคะ I love you นั่นเอง ทีนี้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณรู้จักใครสักคนหนึ่งกำลังเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นรู้จักแต่ก็ยังมองว่าคนที่คุณเริ่มต้นรู้จักนะเป็นคนทางไกลอยู่ดีนะคะถ้าไม่ใช่คนทางไกลก็เป็นคนใน แวดวงการทำงานเดียวกัน นะคะ เป็นลักษณะเช่นนั้นแล้วบางทีคนโสดน่ะ คือเจอมาก่อนหน้านี้และก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้ละ เจอคนนี้หรือไม่ก็รู้จักคนนี้ร่วมงานกับคนนี้มาค่อนข้างนานแล้วมันมีลักษณะของการ อาจจะเพิ่งตัดสินใจนะคะเพิ่งคุยกันว่าเราจะคุยกันเราจะเริ่มคุยกันอย่างงู้นอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะเริ่มต้นจากศูนย์กลายเป็น The Fool ในความรู้สึกของคุณคนโสดนะคะคุณคิดว่าการเริ่มต้นครั้งนี้คุณจะไม่ได้คิดว่า ไม่ได้มานั่งแบบเขาเรียกว่า อนาคตฉันจะเป็นยังไงนะมันเหมือนกับคุณพร้อมที่จะเสี่ยงพร้อมที่จะเริ่มต้นพี่รู้สึกว่า คนที่โสดนะเป็นคนโสดที่เริ่มต้นมีคนคุยมากกว่าแต่สิ่งหนึ่ง ถามว่าตามความรู้สึกของพี่หญิงใน ไพ่ดีไหมพี่ว่าเรียนรู้ได้นะเรียนรู้ได้ แต่ว่า สิ่งที่คุณ ห้าถ้วยอ่ะบางทีอ่ะ คนโสดอ่ะอาจจะเคยมีอดีตที่ไม่โอเคกับความรัก เนี่ยทีนี้มันเลยทำให้คุณ กลายเป็นคนสูญเสียความมั่นใจในเรื่องของความรักนะคะหมายถึงว่าเวลาเราเจอใครเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเป็นยังไงยิ่งอยากจะแนะนำว่าไพ่ Judgment เกิดขึ้นเขาบอกว่าบางทีอ่ะ เวลาเราไม่ได้อยากเจอใครอ่ะโชคชะตามันก็มักจะเล่นตลกกับเราเสมอ เขาก็กำหนดมาให้เราเจอนะคะทีนี้ บางคนก็เจอคนเดียวบางคนก็เจอสองคนนะคะธาตุอะไรที่พี่หญิงบอกตั้งแต่แรกกันแหละ บางทีเราอาจจะไปเจอใครสักคนในที่ทำงานหรือเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะ The Emperor หรือไม่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติด ลูกติดลูกไม่ติดก็ตามเคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วเนี่ยเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ของคนที่โสดได้นะคะ สำหรับใครที่บอกว่าไม่ได้เจอใครเลย พี่ว่านะตอนนี้ คุณกำลังเน้นในเรื่องของการ หาเงินในเรื่องของครอบครัว คนโสดที่ไม่เจอใครพี่บอกว่าการเงินของคุณจะดีมากในเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องการทำงาน การหาเงินไปก่อนก็ได้ การงานดีสำเร็จ การเงินดีสำเร็จนะคะ ใครจะสร้างคิดจะทำธุรกิจอะไรมันจะก้าวหน้าขึ้นนะคะ บางคนบอกว่าตอนนี้ขอโสดแบบเป็น The Fool อะ ขอไปเรื่อยๆก่อน ถึงจะมีคนคุยก็ยังไม่ได้คิดว่าจะจริงจัง ยังไม่ได้คิดว่า คือหมายถึงว่ายังไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าฉันจะต้องคบคนคนนี้แหละ มันเป็นแค่การเริ่มต้นคุยค่ะนะคะ แต่พี่รู้สึกว่าคนที่คุณเริ่มต้นคุยอ่ะ ได้เจอกันแล้วอ่ะ ไม่ใช่คุยแค่ผ่านโทรศัพท์หรืออะไรอ่ะ แต่เคยเจอกันแล้ว เคยไปทำอะไรร่วมกันแล้ว เคยไปกินข้าวด้วยกันแล้ว หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ขอดู Whisper Love แล้วก็จบนะคะ ไพ่ใบที่1 Rest and we all have a ใช้เวลานะคะ ไพ่บอกให้ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป take a break ถ้าคุณยังไม่พร้อม หรือคุณยังรู้สึกว่าเนี่ย ในความสัมพันธ์ ในไพ่ปัญหาเนี่ย 5ถ้วยเนี่ย คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้น หรือคุณยังมีความไม่มั่นใจในตัวเอง พี่อยากจะให้คุณ respect ตัวเอง เคารพตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไม่ได้บอกว่าฉันจะต้องมีแฟน ฉันจะต้องมีแฟน เวลา เราเป็นโสด เราก็มีความสุขได้ เราก็เชื่อมั่นในตัวเอง เวลาเราเจอใครดีๆ หรืออะไรเราก็ใช้ความรู้สึกของเราเป็นตัวบอก ถ้าไม่ใช่ ถ้าเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยก็หยุดพักเนาะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปในรูปแบบของสร้างความมั่นใจให้ตัวเองอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรักนะคะ ใบที่2ค่ะ Choose Love คุณสามารถเลือกความรักที่ดีได้นะคะ คุณ you always have choice คุณมี choice คุณเป็นคนโสดที่สามารถที่จะเลือกได้ ไม่ใช่ว่าคนนี้เข้ามาคุณต้องคว้าไว้อะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่ก็เบรกนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ คนนี้เข้ามาถ้าคบแล้วอีกสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่ บางทีคุณอาจจะกลายเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุยเป็นเพื่อน แล้วความสัมพันธ์ก็อาจจะพัฒนาไปในรูปแบบของการเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นคู่รักก็ได้นะคะ ได้เพื่อนมา ได้เพื่อนใหม่มาสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ นั่นเอง อ่ะ โอเคค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ